สวัสดีครับ ผมนายสมพงษ์ ไสวสมบูรณ์สุข พนักงานขับรถบริษัทนครชัยแอร์ สายกรุงเทพบุรีรัมย์ ทำงานที่นครชัยแอร์มา สิบ ปี แปด เดือนครับ แรงบันดาลใจของผมคือ ผมชอบขับรถให้ผู้โดยสารถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัย เทคนิคในการขับรถของผมคือการเช็คเครื่องยนต์ เช็คยาง เช็คไฟ เช็คแบตเตอรี่ ให้พร้อมใช้งานอยู่สม่ำเสมอ เน้นการขับรถให้นุ่มนวล และขับรถให้ผู้โดยสารนอนหลับสบาย อีกเทคนิคหนึ่งคือการคาดการณ์ล่วงหน้า เพื่อเตรียมพร้อมกับสถานการณ์ต่างๆ นอกจากนี้ผมยังใช้ความเร็วที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงการใช้เบรกกระทันหัน เพื่อช่วยประหยัดน้ำมันและการสึกหรอของรถ ทางบริษัทนครชัยแอร์ก็มีการอบรมด้านความปลอดภัยอยู่เสมอ อย่างเช่น เรื่องการขับขี่ให้ปลอดภัย การปฏิบัติเมื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน ความสำคัญของการให้บริการลูกค้า ผมมองว่าผู้โดยสารเหมือนคนในครอบครัว เราอยากให้เขาเดินทางด้วยความปลอดภัย และประทับใจทุกครั้งที่ใช้บริการของเรา การพัฒนาตัวเองและเป้าหมายในอนาคต ผมพยายามเรียนรู้เทคนิคการขับรถที่ปลอดภัย และช่วยลดการใช้พลังงานอยู่เสมอ เป้าหมายคือการพัฒนาฝีมือ เพื่อให้บริการที่ดียิ่งขึ้น ข้อคิดสำหรับคนที่สนใจในอาชีพขับรถ งานนี้ต้องการคนที่มีความรับผิดชอบสูง และมีความอดทนครับ แต่ถ้าคุณรักการขับรถและการบริการ คุณจะพบว่างานนี้สนุกและมีคุณค่ามากครับ การแบ่งเวลาส่วนตัวและการทำงาน ผมให้ความสำคัญของการพักผ่อนและดูแลสุขภาพ เพราะถ้าร่างกายเราพร้อม เราก็สามารถทำงานได้เต็มที่และปลอดภัยครับ สิ่งที่ผมภาคภูมิใจในการทำงานก็คือ การได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การเดินทางของคนหลายพันคนปลอดภัยในทุกๆวันครับ ขอขอบคุณที่ไว้วางใจใช้บริการของเรา เราสัญญาว่าจะพัฒนาบริการให้ดียิ่งขึ้น เพื่อความสุขและความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกท่านครับ